โอเคครับ เดี๋ยวให้น้องลองทำข้อนี้สามนาที ก็จะหมดเวลาประมาณสิบโมงสิบสามนาทีเนาะ สำหรับข้อนี้ ให้ใช้วิธีทำสองวิธีก็คือ เรื่องของการหารสั้นแล้วก็การหารสังเคราะห์ที่ได้เรียน ที่ได้เรียนมานะครับผมลองทำดูนะครับ อันนี้เป็น วิธีทำนะครับ ลองดูครับ น้องบีทำได้ไหมครับสอง ข้อนี้
ได้ได้เป็นวิธีที่วิธีที่สองค่ะ ได้เป็นหารสังเคราะห์หารยาว
โอเค
ทำแล้วไม่ได้ค่ะมัน คำตอบสองอันมันจะได้เหมือนกันไหมคะ
จะได้เหมือนกันครับ แต่ว่าจะได้เหมือนกันครับจะได้เหมือนกันลองดูแล้วกัน เดี๋ยวจะมาเฉลยเลยตรงนี้ ก็จะได้ว่าถ้าหารยาวนะครับเราก็ใช้ตัวตั้งเป็น อันนี้ระวังดีๆนะให้เรียงดีกรีจากมากไปน้อยนะครับก็เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสามนะครับ และก็ บวกกับ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง แต่ไอ้สัมประสิทธิ์ x กำลังหนึ่งมันไม่มีเพราะฉะนั้นให้เราเขียนในฐานที่เข้าใจคือเป็น ศูนย์ x กำลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งนะครับแบบนี้ แล้วก็หารด้วย x ลบสองก็เขียนเป็นตัวหารแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราทำอะไรต่อไปให้เราดูว่า x ลบสองคูณอะไรได้ สี่ เอ็กซ์ กำลังสามนะครับผม เราก็ลองลองทำการคูณดูนะครับผม ตัว x ตรงนี้ถ้าเราเอา x ตรงนี้มาคูณกับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองก็ได้ผลลัพธ์เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสามเพราะนั้นจะได้ตกผลหารเป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับก็จะได้ว่า สี่ เอ็กซ์ กำลังสองเอามาคูณกับ x ลบสอง สี่ เอ็กซ์ กำลังสองคูณกับ x จะได้ผลลัพธ์เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสาม ตัวด้านหลังก็เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองคูณกับลบสองก็เป็น ลบแปด เอ็กซ์ กำลังสองตรงนี้นะครับเอามาลบกันนะครับ ตัวด้านซ้ายก็เป็นศูนย์ด้านขวาจะเป็นสามลบลบแปดนะครับ ซึ่งสามลบลบแปดนะครับผมก็จะได้ผลลัพธ์เป็นสิบเอ็ด x กำลังสองนั่นเองนะผม แล้วเราก็ลอกตัวตัวข้างหลังลงมาก็คือเป็นศูนย์ x กำลังหนึ่งนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ว่า ก็จะได้ว่าอะไร ก็เราก็ดูเหมือนเดิมดูตัวแรก x คูณอะไรได้ สิบเอ็ด x กำลังสองนะ ก็จะได้ผลลัพธ์ตัวด้านหลังเป็นบวกกับ สิบเอ็ด x นั่นเอง สิบเอ็ด x คูณกับ x ลบสอง ก็ได้ผลลัพธ์เป็น สิบเอ็ด x กำลังสอง ลบกับ ยี่สิบสอง x ตรงนี้เป็นการลบกันนะครับ ด้านซ้ายลบกันเหลือศูนย์ ด้านขวา ศูนย์ ลบ ลบ ยี่สิบสอง กลายเป็นบวก ยี่สิบสอง x นั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผมคือหนึ่งนะครับ ก็ทำการดึงลบหนึ่งลงมาข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็คือเป็น x ลบสอง เราก็เอา x ลบสองตรงนี้นะครับผม มาคูณอะไรได้ ยี่สิบสอง x นะ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ตัวสุดท้ายก็จะเป็น ยี่สิบสองไง ก็ได้ผลลัพธ์เป็น ยี่สิบสอง x ยี่สิบสองคูณลบสองเป็นลบสี่สิบสี่นะครับ ก็ทำการลบกันนะครับผม ด้านซ้ายเป็นศูนย์ ลบหนึ่ง ลบลบสี่สี่ ก็เป็นลบหนึ่งบวกสี่สิบสี่ ก็กลายเป็นสี่สิบสาม ซึ่งเราได้ว่าไอตัวข้างบนนะผมคือตัวที่เป็นผลหาร แล้วก็ตัวข้างล่างคือเศษนะครับ อันนี้เป็นผลลัพธ์จากการหารสังเคราะห์นะ ไม่ไม่เป็นการเป็นผลลัพธ์จากการหารยาวนะครับ ส่วนตัวด้านขวานะผมก็จะเป็นทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับผม ให้เรามอง x ลบสองตรงนี้เป็น x ลบ เอ้ยขอโทษ ด้านขวาเป็นการหารสังเคราะห์นะครับ ให้มอง x ลบสองตรงนี้เป็น x ลบ a ก็จะได้ว่า a เท่ากับสองนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการเขียนผลลัพธ์ออกมานะครับทำการเขียนออกมา ก็จะได้เป็น ก็จะได้เป็นอะไร สัมประสิทธิ์ตัวแรกนะครับผมให้เราเรียงดีกรีเหมือนเดิมนะครับ เรียงดีกรีแล้วจะได้รูปประมาณนี้ เขียนเป็น สี่นะครับ สาม สี่ สาม นะครับ ศูนย์ แล้วก็ลบหนึ่งนะครับ โดยให้ค่า a เป็นสอง วิธีการก็คือว่าตัวแรกนะผมให้เขียนเป็นศูนย์ เอามาบวกกันเป็นสี่ ก็คือบวกบวกลงคูณตัวหารนะครับ บวกลงคูณตัวหาร ต่อไปนะครับผมก็คือเป็นสี่แล้ว เราก็เอาสี่ตรงนี้มาคูณกับสอง ซึ่งสี่คูณสองเป็นแปดนะครับ แปดตรงนี้มาจากอะไร มาจากสี่คูณกับสองนะครับ แล้วเราก็มาเขียนตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เอามาบวกกันนะครับผม แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับผม สิบเอ็ด ได้ผลลัพธ์เป็นสิบเอ็ด ก็เอาสิบเอ็ดตรงนี้มาคูณสอง แล้วก็มาเขียนตรงนี้ก็เป็นยี่สิบสองไง เอามาบวกกันก็กลายเป็นยี่สิบสองนะครับ ต่อไปเหมือนเดิมก็คือเอายี่สิบสองตรงนี้มาคูณกับสองได้เป็นสี่สิบสี่เอามาบวกกันตรงนี้เลยนะครับ บวกกันเป็นสี่สิบสามนะครับ สี่สี่บวกลบหนึ่งเป็นสี่สิบสาม ก้อนด้านซ้ายตรงนี้เป็นผลหาร และก็ก้อนด้านขวาตรงนี้คือเศษนะครับ ผลหารตรงนี้นะครับ ตัวแรกจะมีสัมประสิทธิ์เป็น x กำลังศูนย์ ตัวที่สองเป็น x กำลังหนึ่ง และตัวที่สามเป็น x กำลังสอง ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น ผลหารนะครับ ก็จะเป็น สี่ x กำลังสอง บวกกับ สิบเอ็ด x บวกกับ ยี่สิบสอง ส่วนเศษนะครับผมก็คือ สี่สิบสาม นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการหารยาว กับผลลัพธ์ที่ได้จากการหารสังเคราะห์ รวมถึงเศษ ก็จะมีค่าเท่ากันด้วยนั่นเองครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้นะครับ เราก็จบในเรื่องของการหารพหุนามแล้ว ต่อไปนะครับผมเราจะมาดูเรื่องของทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ ซึ่งทฤษฎีบทเศษเหลือตรงนี้นะครับ ไม่ยาก ให้มอง ให้มองว่า px ตรงนี้เป็นพหุนามพหุนามหนึ่ง หารด้วย x ลบ c นะครับ ให้เรามองตรงนี้ ให้เราให้เราแทน แทนค่า x เท่ากับ c ลงในสมการ คำนวณออกมา แล้วผลลัพธ์ที่ได้คือเศษนั่นเองนะครับคำนวณออกมานะครับผมผลลัพธ์ที่ได้คือเศษ โดยที่ตัวหารนะครับ มีดีกรีหนึ่งเท่านั้น อันนี้เน้นย้ำว่าตัวหารมีดีกรีหนึ่งหมายความว่า ไอดีกรีอะครับ ตัวเลขที่กำลังสูงสุดอะครับ ที่เอามาหารด้วย ต้องเป็นเลขที่กำลังหนึ่งเท่านั้น ก็คือยกตัวอย่างเช่น x บวกหนึ่งสามารถเอามาหารได้ เพราะว่า x บวกหนึ่งมีดีกรีหนึ่งนั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเอา x กำลังสองบวกหนึ่งมาหาร อันนี้มีดีกรีสอง ดีกรีสองหมายความว่าเราก็ไม่สามารถเอามาหารสังเคราะห์หรือเอามาหาทฤษฎีบทเศษเหลือได้นะครับ ตัวอย่างของข้อนี้ก็คือว่า ให้เราหาเศษจากการหารพหุนามตรงนี้คือตัวตั้ง หารด้วย x บวกหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ให้เราอะมอง x บวกหนึ่งเป็น x ลบ c ซึ่งเราก็จะได้ว่า ค่า c นะครับเป็นลบหนึ่งนะครับ ซึ่งค่า c ตรงนี้เป็นลบหนึ่งนั่นหมายความว่า เราก็แทน x เท่ากับลบหนึ่ง ลงในสมการเลยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือเศษ ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ มันจะไม่ยาก แต่ข้อเสียของมันคือหาได้เฉพาะเศษ ซึ่งถ้าโจทย์เราหาแต่เศษอย่างเดียว เราก็สามารถใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือได้ แต่ถ้าโจทย์เราต้องการผลหารด้วย เราไม่สามารถใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือได้ ต้องใช้การหารยาวหรือการหารสังเคราะห์เท่านั้นนะครับ ซึ่งทฤษฎีบทเศษเหลือตรงนี้นะครับผมเราก็ทำการหาเศษเลย เราก็แทน x เป็นลบหนึ่งแทน x เป็นลบหนึ่งคำนวณออกมานะครับ คำนวณออกมาก็ได้เป็นลบหนึ่งกำลังสามเป็นลบหนึ่ง ลบหกคูณกับหนึ่งกำลังสองก็คือลบหก บวกสิบเอ็ดคูณ บวกสิบเอ็ดคูณลบหนึ่งก็คือลบสิบเอ็ดแล้วก็ลบด้วยหก คำนวณออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คำนวณออกมาได้เป็น ลบยี่สิบสี่ก็คือเป็นเศษ ที่เกิดจากการหารนะครับ หมายถึงข้อนี้นะครับ ก็ได้เศษเท่ากับลบยี่สิบสี่นั่นเอง คือคำตอบของข้อนี้นะครับ เป็นต้น มาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างก็ไม่ยากเลยนะครับผม เขาบอกว่าให้หาเศษจากการหารพหุนามนี้ ด้วย x ลบสองนะครับ เราก็ใช้วิธีอะไร เราก็ใช้วิธีการเทียบ x ลบสองตรงนี้นะครับ เป็น x ลบ c นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ค่า c นะครับ เท่ากับสองนะครับ เราก็แทน แทนค่า x เท่ากับสอง ลงในสมการเลยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเศษนะครับ ก็จะได้ว่าอะไร สมการนี้นะครับ เราแทน x เท่ากับสองลงไปได้เป็นสองคูณกับสองกำลังสาม ลบกับสามคูณกับสอง กำลังสอง บวกสองลบหกนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับสองคูณสองกำลังสามคือสองคูณกับแปด ลบสามคูณสองกำลังสองคือลบสามคูณกับสี่ บวกสองลบหกนะครับ ก็จะได้ค่าเป็นแปดสองสิบหก สามคูณสี่เป็นสิบสอง บวกสองลบหกนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์เป็น สี่บวกสองเป็นหกนะครับ สิบหกลบสองเป็น สิบหกลบสองเป็นสี่นะ สี่บวกสองลบหกก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นศูนย์ก็แปลว่าข้อนี้นะครับได้เศษเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับประมาณนี้ ตามทันไหมครับน้องบี
ทันค่ะ
โอเคครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับใน section แรกของเรานะครับก็คือ เราจะมาดูข้างล่างกัน คือตรงนี้ ทฤษฎีการ ทฤษฎีการหารลงตัว เมื่อตัวตั้ง มีดีกรีมากกว่า ตัวหารอยู่หนึ่ง นะครับก็คือตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะ ก็คือสมมติว่าเรามีตัวอย่างก็คือตรงนี้ x กำลังสามบวกสอง x กำลังสอง ลบสิบห้า x นะครับ แล้วก็หารด้วย x กำลังสองนะครับ บวกหก x บวกเก้า นะครับ ผลหารนะครับให้เอาดีกรีสูงสุดของตัวตั้งอันนี้เป็นสูตรลัดนะเอาดีกรีสูงสุดตัวตั้งคือ x กำลังสาม มาหารกับดีกรีสูงสุดของตัวหารนะครับก็คือ x กำลังสองนะครับก็กลายเป็น x กำลังสาม หาร x กำลังสองนะครับผม เสร็จปุ๊บนะครับผม เราก็ได้ว่าด้านขวานะครับเป็นลบสามหกนะครับผม แล้วก็หารด้วยเก้านะครับผม ก็จะได้เป็น ลบสามสิบหกนะครับผม ลบสามหกนะครับหารด้วยเก้านะครับก็เป็นผลลัพธ์ตามนี้ ด้านซ้ายนะครับผม x กำลังสามหาร x กำลังสองกลายเป็น x กำลังหนึ่งนะด้านขวาลบสามหกหารเก้ากลายเป็นลบสี่ก็ได้ผลลัพธ์เป็น x ลบสี่ก็คือเป็นคำตอบของข้อนี้เลยนะครับอันนี้เป็นสูตรลัดนะครับในการหารลงตัวแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเรามาดูโจทย์ข้อเจ็ดกันเลยข้อสุดท้ายแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่า พหุนามในข้อใดนะครับผมเมื่อเอามาบวกกับก้อนนี้ เราได้ผลลัพธ์โดยการหารก้อนนี้นะครับลงตัวนะครับผม ซึ่งอันนี้นะครับก็ใช้หลักการในการหารพหุนามนะครับผม ซึ่งเราสามารถ ใช้สำหรับข้อนี้นะครับ สำหรับข้อนี้นะครับ จะต้องใช้นะครับ หารยาวเท่านั้น เพราะอะไรเพราะว่าผลเพราะว่าตัวหารมันมีดีกรีมากกว่าหนึ่งนะครับเพราะว่า เพราะว่าตัวหารนะครับ มันมีดีกรีมากกว่าหนึ่งนั่นเอง นี่คือเหตุผลนะครับ นี่คือเหตุผลนะครับผมที่ต้องใช้หลักการหารยาวสำหรับข้อนี้นะครับเดี๋ยวจะแสดงให้ดูเลยนะครับ มี y กำลังสามมี y กำลังสองกับ ตัวเลขเฉยๆสิ่งที่มันขาดหายไปคือตัวนี้ สิ่งที่มันขาดหายไปก็คือไอตัวที่มี y กำลังหนึ่ง คือคือมันคือมันขาดไอตัว y กำลังหนึ่งอะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ y กำลังศูนย์ซึ่งมันคือเลขเจ็ด แต่เพื่อความชัวร์นะครับผม ให้เรามองว่า ให้เราเพิ่มเพิ่มตัวแปรก็คือว่า ให้เรามองว่า ตัวที่มันเพิ่มขึ้นมาในนี้ก็คือเป็น ay บวก b ตรงนี้นะครับคือพหุนามเพิ่มเติมที่บวกเข้าไป อันนี้คือพหุนามเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า อันนี้นะครับเราจะไม่ทำการหารให้นะ ถ้าเราเอาอันนี้นะครับมาหารกับตัวนี้นะครับลองทำการหารยาวดูลองทำดูนะ เราจะไม่ทำให้ดูเพราะว่าเวลาเรามีจำกัด เอาอันนี้นะครับมาหารอันนี้ จะได้ผลลัพธ์มันมีเศษเพราะฉะนั้นเราต้องมีพหุนามส่วนเติมก็คือ ay บวก b ตรงนี้นะครับเติมเข้าไปในเติมเข้าไปก็คือเอามาบวกกันเลย เพื่อให้ เพื่อให้พหุนามนี้นะครับผมได้เศษเป็นศูนย์ก็คือไม่มีเศษนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอาพหุนาม ay บวก b นะครับผมเติมเข้าไปแล้วก็ทำการหารนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นนะครับก็ได้ผลลัพธ์เป็น แปด y กำลังสาม บวก หก y กำลังสอง บวก ay บวก b บวก ay บวก b ลบเจ็ดนะครับ แล้วก็ทำการหารด้วย สี่ y กำลังสอง ลบสาม y ลบสองแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเหมือนเดิมนะครับผม ไอ้ก้อนนี้นะครับ คูณกับ x ผลหารได้ แปด y กำลังสามนะครับ ซึ่งจะได้ตัวแรกเป็นอะไร ซึ่งจะได้ตัวแรกออกมาเป็น จะได้ตัวแรกนะครับ ออกมาเป็น สอง y นั่นเอง เมื่อเราเอา สอง y ตรงนี้นะครับ มาคูณกับก้อนตรงนี้นะครับ จะได้ผลลัพธ์เป็นอะไร จะได้ผลลัพธ์เป็น แปด y กำลังสามนะครับ ลบ หก y กำลังสอง ลบกับ สี่ y นะครับ แล้วก็ตรงนี้มาลบกันนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น ศูนย์ อันนี้นะครับ หก ลบลบหก เป็นบวก สิบสอง y กำลังสองนะ a ลบลบสี่ คือเป็น a บวก สี่ y นะครับ b ลบเจ็ด ตรงนี้นะครับ เราก็ดึงก้อน b ลบเจ็ด ลงมาด้วยนะครับ ก็เป็นบวก b ลบเจ็ด นะครับ ต่อไปนะครับผมเราก็ดูตัวที่สองนะครับ ดูตัวที่สอง ก็คือตัวตรงนี้นะครับ ก้อนนี้คูณกับอะไรนะ ได้ สิบสอง y กำลังสอง ก็จะได้ว่า ก้อนนี้นะครับ ก็ได้ผลลัพธ์ออกเป็นสามนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์เป็น สอง y บวกสาม ตรงนี้ก็จะกลายเป็น เอาถ้าเอาก้อนนี้นะครับ มาคูณกับสาม ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น สิบสอง y กำลังสองแล้ว ตัวตรงกลางนะผมคำนวณออกมาจะได้เป็น ลบเก้า y แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือลบสองคูณสาม ก็เป็นลบหกนะครับ ทำการคำนวณออกมา ได้ว่าตัวแรกคือศูนย์ ตัวที่สองนะผมคือ a บวกสี่ a บวกสี่ลบลบเก้า ก็จะกลายเป็น a บวกสี่บวกเก้านะครับ y แล้วก็ตัวท้ายนะครับผมก็เป็น b ลบเจ็ดลบลบหกก็เป็น b ลบเจ็ดบวกหกนะครับ ก็จะได้ว่า ตรงนี้นะครับ ก็คือ a บวกสี่บวกเก้าเป็น a บวกสิบสาม y นะครับ และก็ตัวข้างล่างนะครับผม ก็จะได้ว่า เป็น b ลบหนึ่งนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ต้องการก็คือว่าต้องการให้ เศษเป็นศูนย์เพราะว่ามันหารลงตัวนะครับ ก็แปลว่าเราต้องการให้มันหารลงตัว ก็จะได้ว่า เศษนะครับผม เท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งเราจะได้ว่าถ้าเราอยากจะให้ตัวเลขตรงนี้เป็นศูนย์ ตามทันไหมครับ อ่ะเอาใหม่นะก็คือเดี๋ยวต่อเลยนะครับก็คือว่า ก็คือว่าถ้า a ตรงนี้นะครับ ถ้า a ตรงนี้นะครับอยากจะให้ตรงนี้เป็นศูนย์เราก็ต้อง โอเคครับเราก็มองว่า a บวกสิบสามตรงนี้นะครับเท่ากับศูนย์แก้สมการจะได้ a เป็นลบสิบสาม b ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ เราก็ได้ว่าค่า b เป็นหนึ่ง เนี่ยก็คือคำตอบถ้าอยากให้มันหารลงตัว เราก็ได้ค่า a เป็นลบสิบสาม และก็ค่า b เป็นหนึ่งนะครับ จากพหุนามตรงนี้นะครับ a y บวก b เราก็แทน a เป็นลบสิบสามแทน b เป็นหนึ่งก็ได้พหุนามเป็นลบสิบสาม y บวกกับหนึ่งก็คือคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ ก็วิธีการก็คือว่าให้เราเติมพหุนามเพิ่มเติมตรงนี้คือพหุนาม a y บวก b เข้าไปในพหุนามเพื่อให้ทำการ เพื่อให้หารลงตัวนะครับ พอหารลงตัวแล้วนะครับผม เราก็ทำการหารเลยนะครับคำนวณผลหารออกไปเรื่อยๆก็จะได้ผลลัพธ์ตรงนี้คือเศษนะครับก็คือ a บวก สิบสาม y กับ b ลบหนึ่งเป็นเศษ ซึ่งเราก็คำนวณออกมาว่าอยากให้อยากให้เศษเป็นศูนย์เราก็ต้องกำหนดให้ค่า a เป็นสิบสาม และก็ค่า b เป็นหนึ่งนะครับผมแทนลงไปนะครับผม ก็ได้ผลลัพธ์เป็นพหุนามคือลบ สิบสาม y บวกหนึ่งเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองครับ